ใบแพทยสภาใช่ไหมคะ ใบอนุญาตแพทยสภาก็หมอไม่เคยปิดนะคะเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นข่าวเก่ามากคือใครที่ตามดูไลฟ์หมอสมัยโควิดช่วงสิงหา กันยาตัวแถวๆนั้นนะหมอยังบอกในไลฟ์เลยว่าไม่จริงไม่มีการพักใบอนุญาต แล้วสุดท้ายหมอก็ได้รับใบพักอนุญาตจริงๆแต่หมอจะชี้แจงในมุมของหมอและมุมของแพทยสภาเนื่องจากว่าหมอได้คุยเพิ่งได้คุยเมื่อกี้เลยกับหนึ่งในกรรมการแพทยสภาหนึ่งคนหนึ่งท่านนะคะ กรรมการแพทยสภาท่านนี้เป็นกรรมการแพทยสภารุ่นใหม่ที่พยายามจะ drive คดีทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันเร็วขึ้นดังนั้นท่านก็ชี้แจงมาว่าอย่าคิดว่ามันไปโยงเกี่ยวกับการเมืองมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันพอดีเท่านั้นเอง แต่ว่าคำสั่งของแพทยสภาไม่ใช่ที่สุดแพทยสภาสั่งมาหมอ ในภายใน2อาทิตย์หมอแต่งทนาย ฟ้องที่เขาเรียกว่าอะไรวะฟ้องเพิกถอนคำสั่งแพทยสภาที่ศาลปกครองทันทีภายใน2อาทิตย์เลยค่ะแล้วตอนนี้เรื่องก็ยังอยู่ที่ศาลปกครองฉะนั้นก็อย่ามโนอะไรกันมากมายอย่างที่หมอบอกค่ะคือหมอสะดุดในการไปพาดพิงความกตัญญูกับเงิน5ล้านฉะนั้นมันไม่ควรจะเอามาโยงอะไรให้มันยิ่งต่ำให้มันยิ่งตกต่ำลงเราควรจะ drive สังคมให้มันดีขึ้นเพราะตอนนี้แค่เราไม่ drive อะไรเลยเนี่ย มันก็มีคลื่นสึนามิหนึ่งลูกที่ชื่อว่าโควิดและเศรษฐกิจอยู่แล้วและอีกลูกใหญ่ๆที่เรียกว่ารัสเซียและยูเครน และอีกลูกใหญ่ๆที่เรียกว่า recession หรือภาวะถดถอยและอีกลูกใหญ่ๆที่เรียกว่า inflation หรือว่าเงินเฟ้อและของแพง ฉะนั้น หมอว่าเรามา drive อะไรที่มัน จรรโลง มากกว่า ที่จะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง for nothing โดย useless ไม่มีประโยชน์นะคะหมอว่าดราม่าการออกทะเลใดๆเสพได้กรุบกริบ แต่ว่าอย่าเอามาจริงจังถึงขนาดที่ไปทำร้ายหรือทำลายชีวิตใครแม้แต่คนเดียวไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครเป็นคนที่คุณรักหรือเป็นคนที่คุณเกลียดเชื่อหมอเถอะว่าถ้าใครมีคนไหนหรือมีเกิดการสูญเสียซึ่งเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นคุณจะไม่มีวันลืมมันแน่นอน เหนื่อยจังโอเค ก็หมอขอกลับมาอยู่ในที่ของหมอถามว่าโอเคแล้วการพักใบแพทย์ของหมอมีผลอะไรไหมหมอต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คือหมอเนี่ยตอนนี้เนี่ย คลินิกหรือว่า บริษัทที่อยู่ภายใต้กันที่หมอเป็น CEO หรือหมอเป็น consult เนี่ยเกือบ20สาขา ฉะนั้นเนี่ยหมอลงตรวจเองไม่ได้อยู่แล้วมันจะทำยังไงได้บวกกับบริหารแค่บริหารก็ปาไป3วันต่ออาทิตย์ แล้วก็จะทำต้องไลฟ์ทำรายการทำนู่นนี่โอเยอะแยะมากมายก่ายกองฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางทันดังนั้นเนี่ยในการ practice แล้วเนี่ยหมอ practice น้อยลงไปเยอะมากแล้วหมอไม่ได้ practice เลยในช่วงที่มีโควิดเนี่ยเนื่องจากว่าเอาเวลาเนี่ยมานั่งไลฟ์ให้พวกคุณฟังเนี่ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนก็ new normal อะเนาะหมอก็ตรวจคนไข้แบบแทบต้องเรียกว่าไม่ตรวจเลยด้วยซ้ำอะ ในช่วงแบบครึ่งปีที่ผ่านมาฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะแบบ คือแต่แพทยสภาเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรก็เขาก็บอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับอะไรใด ๆ ที่จะมาอยู่ดีๆจะแกล้งหมอของขวัญอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอันนี้แพทยสภา หนึ่งในกรรมการแพทยสภาท่านชี้แจงมานะคะซึ่งก็ถ้ามานั่งฟังกันจริงๆก็น่าจะจริงเนื่องจากว่าแพทยสภาเป็นองค์กรที่ไม่ได้ เล็กนะคะมีกรรมการทั้งหมด60ท่านดังนั้นเนี่ยแล้วหมอเองอาจจะสมัครแพทยสภาด้วยซ้ำในปีหน้า หมอเองยังเคารพและเชื่อใน จรรยาบรรณและยังเชื่อว่าแพทยสภาคือครอบครัวของหมอทุกคนและเป็นร่มคุ้มกะลาหัวให้กับหมอทุกท่านดังนั้นหมอยังเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของแพทยสภา หมอไม่เชื่อว่าไอ้ข่าวลือที่ว่าต่อ1 2 3 4จะหมอจะแกล้งหมอใดๆเนี่ยหมอไม่เชื่อ ว่ามันเป็น ข่าวจริงเพราะว่าตราบใดที่หมอยังไม่ได้รับเอกสารอะไรใครจะมารู้ก่อนหมอหมอว่ามันตลกแล้วค่ะ นะคะแต่ถ้าหมอได้รับเอกสารอะไร หมอจะโพสต์หรือไม่โพสต์ก็ได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของหมอนะคะ อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงทั้งหมดจากหมอ